ต่อไปจะเป็นการแข่งขันนะคะในรอบ 8 ทีมในประเภทเดี่ยวชายเทคบอลชิงแชมป์โลกค่ะที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ เป็นการแข่งขันระหว่างไทยพบกับตูนิเซียค่ะ ในเซตที่ 1 นะคะตูนิเซียเสิร์ฟ 0-0 ค่ะ ลูกแรกเสิร์ฟเสียไปนะคะเสิร์ฟลูกที่ 2 ค่ะ เสิร์ฟหัวข้ามมาจับ 1พี่เก่งจับ 2 ปาดขวาไปเปิดอก ชงเข่าแก้หัวไปเบาๆจับ 1 2ปาดอีก สวยมากลูกนี้ อุ้ย ตกใจพี่อดัมแพ้อดัมไหนบาสวิกบอก แพ้บอก อ้าวเหรอ ชัดแจ๋วครับขอบคุณค่ะ รอ แต้มแรกเป็น ของไทยนะคะ เขาบอกว่าให้เขาพูดก่อนนะคะ หัว สกอร์ตอนนี้ 0-2 นะคะ ตูนิเซีย 0 ไทย 2 ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปค่ะ เสิร์ฟลูกที่ 2 เสิร์ฟหัวแก้ไปนะคะ สวยพี่สวยตรงนี้สวยมากเลยค่ะเก่งประคาม สกอร์ตอนนี้ 0-3 ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หัวเข้ามาสวยระวังเด้อระวัง รับได้อยู่ยังรับได้อยู่แก้เข่ามา เขาขาไปแล้วเขาจะทำอะไรปาดซ้ายไหมเขาหัวหยอดเบาๆจับ 1 2นอน สวยสวยสวย แต้มนี้สวยมากเลยนะโต้กัน เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะไทยจะเป็นคนเสิร์ฟโดยเก่งบุญคุ้มทิพย์วงศ์ สกอร์ตอนนี้ 4-0 ค่ะ เข้าชงลูกนี้เตะเสียไปเองนะคะ เตะหลังเท้าเสียไปเองเป็นแต้มของไทยนะ แต้มตอนนี้ 5-0 ค่ะ สวย แกละ เก่งมะขามบอกอยากเป็นอาร์ตท่าเรือ เสียดายมากตรงนี้เป็นแต้มของ ตูนิเซียค่ะ 5-1 ร่วมเชียร์ทีมเก็บบอลไทยครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต้มตอนนี้ 5-1 นะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ตกใจพอบีบแต่ ไม่สถานการณ์จริงไม่ค่อยโฟกัสนะคะข้างในคนข้างใน พี่เก่งเสิร์ฟลูกที่2อ่ะตอนนี้แต้มยังอยู่ที่5-1ค่ะ เดี๋ยวเบาๆจับ1 2ลูกนี้จะหักข้อนะคะจะเตะหลังเท้าหักข้อค่ะ ท่าเดียวกับอาร์ตท่าเรือเลยใช่ค่ะตอนนี้เป็นเก่งท่าเรือไปก่อนค่ะเพราะว่าเตะไม่ลงนะ ไม่เป็นไรค่ะเรายังมีลูกเตะค่ะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่6-2ค่ะ เฮ้ย โอ้โหลูกนี้ทุกคนปาดไกลมากแล้วปาดลงเก่งคงไม่คิดว่าจะลงนะคะ แต้มตอนนี้5-3นะคะ3-5นะคะตูนิเซียเสิร์ฟลูกแรกติดตะข่ายไปเองค่ะ ถ้าแอดตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีว่า แอดถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะ สุดขา เก่งจะได้ไปชิงค่ะยังไม่รู้นะคะอันนี้ต้องดูก่อนว่า แข่งคู่นี้แล้วจะไปเจอใครแล้วต้องชนะอันนี้ก่อนนะ ไม่มีหญิงคู่หรอครับมีค่ะแข่งพรุ่งนี้นะคะในประเภทคู่ แต้มตอนนี้4-5ค่ะ เสิร์ฟลูกที่2โอ้เขาเตะเสียไปเองนะคะ ชงสวยมากแต่ว่าเตะโดนตะข่ายนะคะ
ไม่เอาไม่ไม่
สกอร์ตอนนี้ตูนิเซีย4ไทย6ค่ะ
ละเอียด
สาเด้อสาเด้อ ตูนิเซียเสิร์ฟ ออกไปเยอะนะลูกนี้
รู้อยู่แล้วว่า
หลายคืบเลย เขาพยายามเสิร์ฟจี้ขวาให้พี่เก่งลากยากนะคะ เนี่ยเห็นไหม
สวย
พอเขา พยายามเสิร์ฟจี้ขวามันต้องลาก ยากอ่ะต้องลากปาดขวาอ่ะทุกคน <laughs> มันจะโดดเตะไม่ได้เลยอ่ะ
4 7 From where? ช้าไปขวาอีกแล้ว
เสิร์ฟแก้นะคะ
สวย
พิลิคละแต้มนะคะลูกนี้เป็นแต้มของ ไทยค่ะ เพราะว่าลูกมันล้นไปแล้วนะคะ เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะพี่เก่งจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มตอนนี้อยู่ที่ 7-5 ค่ะ 8-4บอกโค้ช
ถ้าไม่ต้องเร่ง8-4
8-4อ่ะ 8-4 เมื่อกี้แต้มผิด สวย ระวังนะระวังนะ ลูกนี้ เดินเกมช้าๆเลยตูนิเซียจะได้หัวร้อน ก็ เราก็พยายามจะช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแต้มตอนนี้ที่8-5ไทย 8 ตูนิเซีย 5 ค่ะ ใส่สกอร์รอเลยลูกนี้ แต้มตอนนี้9-5ค่ะแต่ละอีเวนต์เขาให้ส่งชาติละทีมเองเหรอใช่ค่ะสำหรับชิงแชมป์โลกนะคะส่งได้แค่ ชาติละ1ทีมค่ะ ถ้าเก่งชนะรอบนี้จะไปเจออโปรอบรองครับสนามนั้นเสร็จแล้วเหรอคะแอดไม่แน่ใจนะคะ สวย คนภาคคนใสครับคนนครพนมค่ะ ตอนนี้ไทยขึ้นนำไปที่10-5นะคะ เมื่อกี้พี่เก่งเสิร์ฟดีมาก สวยโอ้นี่แหละเป็น point เลยเขาจะปล่อยเอ็ดบอลนะคะ ตอนนี้เป็น set point ของไทยนะคะสกอร์ตอนนี้5-11ค่ะ ถ้าเราได้แต้มนี้เราจะปิดเกมในเซตที่1ไปนะคะ ใครถึง12แต้มก่อนจะเป็นคนชนะในเซตนั้นนะคะ ยกเว้นเซตที่3ถ้ามีดิวนะคะก็จะดิวต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะห่างกัน2แต้มค่ะ ลูกนี้เตะกดไปนิดนึงเตะติดตะข่ายไป สกอร์ตอนนี้6-11นะคะตูนิเซีย6ไทย11ค่ะ เจ้าขยันเตะเนาะ ข้ามมาก่อนสวย ระวังระวังแก้แล้ว อุ้ย โอ้โหลูกนี้เราแก้ไม่ลงนะคะ แข่งที่ไหนแข่งที่โฮจิมินห์เวียดนามค่ะแต้มตอนนี้ตูนิเซียตามมาที่7-11ค่ะ เน็ตเน็ตเน็ต second service ตีขวาอีกละ สวย เตะแบบล้มลุกคลุกคลานนะคะ แต้มนี้เป็นของไทยปิดเซตแรกไปด้วยคะแนน12-7ค่ะ อันนี้พัก1 นาทีนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างครับ อากาศก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกสภาพอากาศเวียดนามนี่บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ บางทีไม่มีแดดแต่ก็ร้อนค่ะ ตอนนี้พัก time break 1 นาทีนะคะ ก๋วยจับยวนสักถ้วยคงดีมานี่ยังไม่ได้กินก๋วยจับยวนเลยค่ะกินแต่เฝอนะคะ เฝออร่อยมากทุกคน เมื่อวานแอดกินไป กินเช้าแล้วก็กินเย็นตื่นเช้ามากินเช้าอีก เขาบอกที่นี่เฝออร่อยกินแต่เฝออย่างเดียวเลยสรุป ถ้าเราสามารถชนะ อีกเซตหนึ่งได้นะคะเราจะ <coughs> ผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมค่ะ <coughs> เดี่ยวชายบราซิลใช้หัวโจมตีใช้ไหล่หยอดลูกหยอดแทบไม่กระดอนเลยอู้เขาหยอดดีจริงค่ะบราซิลเขาใช้หัวเป็นหลักเขาไม่ค่อยใช้ขาอะไรมีบ้างแต่ว่า หัวแรงกว่าด้วยซ้ำค่ะบราซิล ทักทายใครอะ แฟนไลน์แฟนคลับ <laughs> อุ้ย งัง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  เฟออร่อยหรือว่าแอดมินหิวหิวค่ะ อ่ะมาเริ่มดูการแข่งขันในเซตที่2ต่อนะคะ ในเซตที่2ค่ะไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ 0-0 ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดตาข่ายไปนะคะ ฮานอยหนาวแล้วค่ะแต่ว่าอยู่ที่นี่ไม่หนาวเลยนะทุกคน แอดร้อนมาก เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ สวย ลูกเสิร์ฟหลังเท้าพี่เก่งนี่เปิดยากมากเพราะมันพุ่ง แต้มแรกเป็นของไทยนะคะขึ้นนำก่อน 1-0 ค่ะ ถ้าอากลับมาเล่นประเภทไหนก็ซ้อมกันทุกประเภทแหละค่ะอยู่ที่ว่าโค้ชจะให้เล่นประเภทไหนค่ะ แต้มนี้เป็นของไทยนะขึ้นนำไปก่อน2-0 ค่ะ ชนะรอบนี้ได้เหรียญทองเลยไหม อันนี้รอบ8น่าจะใช่ค่ะน่าจะไม่มีเขาน่าจะเปลี่ยนกฎใหม่ไม่ให้มีชิงที่3แล้วค่ะ น่าจะทำเหมือน World Series นะน่าจะแบบถ้าชนะก็คือติดเหรียญเลยนะคะ เก่งบะเขือเสิร์ฟลูกที่2ลูกนี้โยนไปหน้านิดนึงนะคะ double fault นะคะเป็นแต้มของตูนิเซียค่ะ สกอร์2-1ค่ะเก่งเสิร์ฟดีขึ้นเยอะเลยครับใช่ค่ะเพราะว่ากลับไปซ้อมเสิร์ฟอย่างเดียวเลยค่ะเสิร์ฟหลังเท้าอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็เสิร์ฟฝ่าเท้ามันด้วยแต่ว่าหลังเท้าลูกมันพุ่งกว่านะคะทุกคนซาซ่าซาซ่า ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน สวย ลูกนี้เขาจะปล่อยให้เอ็ดบอลนะคะแต่ลูกตกไปโดนขาฝั่งตูนิเซียนะเลยเป็นแต้มของไทยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะตูนิเซียเสิร์ฟ แต้มตอนนี้1-3ค่ะ โค้ชดุมากใช่ไหมครับแอดมินแอดพูดได้เหรอคะทุกคน <laughs> ไม่ดุค่ะไม่ดุ ไม่ดุเลยค่ะจริงๆตูนิเซียเสิร์ฟลูกที่2 เป็นแต้มของไทยนะแต้มนี้กรรมการบอกว่า foot fault นะคะ foot fault คือเหยียบเส้นเสิร์ฟค่ะ แต้มตอนนี้ที่1-4ค่ะ เขาบอกเสียจังหวะยึกแล้ว ต้องฟังเสียงกรรมการก่อนนะถ้ากรรมการยังไม่ให้เสิร์ฟก็เสิร์ฟไม่ได้นะคะ โอ้โหเตะแบบล้มลุกคลุกคลานเก่งประขาม แต้มตอนนี้โค้ชเท่าไหร่แล้วคะ 5-1 แต้มตอนนี้ตูนิเซีย1ไทย5นะคะ เสิร์ฟอย่างเดียวไม่นะคะก็ซ้อมหมายถึงว่าซ้อมเวลากลับไปซ้อมก็ซ้อมไปหมดแต่ว่าจุดไหนที่อ่อนเป็นพิเศษเราก็จะซ้อมเยอะเป็นพิเศษค่ะ เห็นบอล ลูกนี้เอชบอลชัดเจนนะคะโดนขอบเขาพยายามเสิร์ฟจี้ขวาให้พี่เก่งลากยากนะคะ เสิร์ฟลูกที่2ใหม่ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ใส่ อุ้ยหยอดเขาเอชบอล ลูกนี้ต้องยอมใช่ต้องยอมเขาเลยค่ะ
Det er jo fuldstændig. Det er faktisk ikke på stor på den rigtige bane.
เนี่ยเอ็ดบอลเยอะจนลืมแต้มแล้วทุกคนเอ็ดบอล2-3 ลูกเนี่ย
Done already, not India.
ปาดขวาสวยมากเป็นแต้มของ ไทยนะคะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่1-6ค่ะ ตูนิเซีย1ไทย6นะคะ บ้านมะเขือ ใส่สกอร์รอเลยลูกนี้ เขาจะประท้วงอะไรสักอย่าง อ่ะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะกรรมการไม่ให้นะคะเป็นแต้มของไทยค่ะแต้มตอนนี้7-1ค่ะ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากเป็นแต้มของไทยค่ะ8-1พนักงานไม่ต้องความสะอาดครับเพราะเก่งเอาหลังถูไปแล้ว <laughs> ถูกต้องค่ะถูไปหมดทั้งตัวเลยตอนนี้
Hello.
อุ้ย <laughs> ตกใจ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ออกค่ะ ไทยกับฮังการีเป็นคู่แค้นแสนรักค่ะตอนนี้ โค้ชแต้มเท่าไหร่แล้วคะ แต้มตอนนี้ 8-2 นะคะ เสิร์ฟลูกแรกเสียไป เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ น้องโยแข่งวันไหนครับ พี่โยแข่งในประเภทเดี่ยววันนี้นะคะ ตอน 6:30 ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเวลาจะเลื่อนไปอีกหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าทีมมันก็เลื่อนไปเรื่อยเลยค่ะ โปรแกรมค่อยๆเปลี่ยนไป เสิร์ฟสวยมาก สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แต้มตอนนี้ 9-2 นะคะ ไทย 9 ตูนิเซีย 2 ค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟาดไม่ยั้งมาก ชะล่าใจไม่ได้ค่ะ เตะตายได้ก็เตะอย่างเดียวค่ะตอนนี้ ฝรั่งงงไทยเสิร์ฟหลังเท้ามาจากไหน ตอนนี้ไทยเรา ถ้าเท่าที่มาแข่งนี่คือมีพี่เก่งนะคะ ที่เสิร์ฟหลังเท้าที่เหลือก็เสิร์ฟ ปกตินะคะเสิร์ฟแบบ ใช้ข้างเท้าด้านในเสิร์ฟค่ะ แต้มนี้เสิร์ฟเสียไปเองนะคะ เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะตูนิเซียเสิร์ฟแต้มตอนนี้ 3-9 ค่ะ เกมเสิร์ฟติดเครื่องแล้วใช่อะเครื่องติดแล้วค่ะ ติดเครื่องเครื่องติดเอาไปหมดเลย โอ้โห ตามคำสั่งพี่นิดกับไอ้ตุ้มแล้วค่ะตอนนี้ ไม่ใช่พี่นิดพี่นิดไม่อยู่ตุ้มคนเดียวนะใส่แล้วก็พี่เก่งก็ใส่เลยนะคะลูกนี้ เก่งเตะไปปรับสนามไปข้อเท้าพลิก <laughs> ระวังข้อเท้าพลิกใช่ค่ะสนามมันชอบฟูนะคะ มันเป็นแบบจิ๊กซอว์ต่อๆกันนะคะ วันนี้ชายเดี่ยวแข่งถึงรอบไหนคะ ตอนแรกชายเดี่ยวบอกว่าจะจบที่16ค่ะทุกคน แล้วอยู่ดีๆปรับโปรแกรมมาอีกเป็นถึง8นะคะ น่าจะจบที่8ค่ะคิดว่าน่าจะคู่สุดท้ายแล้ว อ่ะเป็นแต้มของไทยค่ะ แต้มเท่าไหร่นะโค้ช ฮะแต้มอะไรก่อน ว้าย 14เมื่อกี้ตูนิเซีย ขอเวลานอกนะคะ อ้าวแต่ว่าเขาไม่ให้นะคะ เพราะว่าน่าจะยังไม่จบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไร เขาต้องเพราะว่ามันขอระหว่างเกมหรือเปล่าน่าจะขอไม่ได้ต้องจบแต้มก่อนค่ะ เป็นแต้มของไทยนะคะ ตูนิเซียขอ เวลานอกนะคะ คะแนนแต้มเท่าไหร่นะ จักแต้มเท่าไหร่แล้วทุกคนแอดก็ลืม
7-4
11-4
แต้มเดียว
แสดงว่าเขาขอเวลานอกระหว่างลูกไม่ได้
ขอช้า
น่าจะอย่างนั้น เก่งสืบหลังเท้าน่าจะเลียนแบบมาจากสืบศักดิ์ <laughs> คงงั้นค่ะคงงั้น พื้นสนามน่าปรับปรุงมาก ทุกคนของไทยก็ใช้แบบนี้แต่ว่าอันนี้เหมือนแบบว่าแต่ไม่แน่ใจว่าแบบฝนมันตกด้วยหรือเปล่าแล้วพื้นมันเปียกแล้วมัน ลื่นด้วยนะคะมันนุ่มๆเลยก็ไม่รู้ เอาถ้าได้เกมนี้ถ้าได้ลูกนี้เราก็จะชนะไปในเซตที่2นะคะแล้วก็จะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมค่ะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นอาโปนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะเป็นอาโปแชมป์เก่านะคะไม่ใช่แชมป์เก่าในปีที่แล้วเป็นโปแลนด์เนาะต้องบอกว่ามือหนึ่งของโลกแล้วกันค่ะ match point นะคะของไทย ครับไปลูกนี้เขาเสิร์ฟดีนะคะพี่เก่งเปิด touch ตัวถ้า touch ตัวแล้วต้องไปเลยนะคะสำหรับเดี่ยวแต่ถ้าเป็นคู่เนี่ยมันยากนะทุกคนมัน touch แล้วมันจะให้อีกคนนึงมาไปมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าในประเภทคู่คือ ต้องสัมผัสทั้งสองคนนะคะ ลูกแรกเสิร์ฟเสียไปนะคะ
I got it, I got it. Go on.
ซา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  จบคู่นี้มีแข่งในประเภทเดี่ยวหญิงต่อนะคะเดี่ยวหญิง 6:30 ค่ะ ประวัติศาสตร์ของเดี่ยวชายนะคะเข้ารอบ4ทีมค่ะ ไม่มีชิงเหรียญทองแดงนะคะ ที่แน่ๆตอนนี้ในประเภทเดี่ยวชายเรา ได้ เหรียญแล้วนะคะ